สวัสดีครับ วันนี้ Architect ภูธรมาพบกันอีกครั้งสำหรับการสร้าง Template และ Family REVIT เพื่อการเขียนแบบ EP ที่ 7 นะครับ EP นี้เราจะไปดู ตั้งค่า View Template ของแปลนคานและพื้นโครงสร้างกันนะครับ ขออนุญาตเข้าไปแล้วนะครับ เราเข้าโปรแกรมแล้วว่าเปิดไฟล์เรียบร้อยนะครับ เปิดไฟล์เนี่ยต้องเป็นตระกูลนามสกุล RTE นะครับ มันจะเป็นนามสกุลของ Template นะครับ มันไม่ใช่เป็นตัวไฟล์นะครับ เราก็ไปเปิดหน้า View นะครับ ในส่วนของแปลนคานคอดินพื้นชั้นหนึ่งก่อนก็ได้ครับ โอเค อันนี้เรามาดูทำความเข้าใจนะว่าเราอยากซ่อนอะไรบ้างนะครับ ก็ที่เคย อธิบายไปทุกๆคลิปนะก็คือเราจะแยกมุมมองที่จะจัดเรื่องสัญลักษณ์กับมุมมองของตัวโมเดลนะครับ ผมจะเอาซ่อนตัวแนวตัดออกนะครับ เอาแนวตัดออก เอามุมมองรูปด้านออก เอางานระบบออกนะครับ โอเค พูดง่ายๆเดี๋ยวงานของ ตัว โมเดลเนี่ยครับ เราจะเก็บไว้ก็คือ 1 มีเสานะ 2 ก็คือ structure foundation ซึ่งผมใช้ คำสั่งในการ เวลาผมสร้างพื้นที่ผมจะใช้ตัว slab นะครับ slab เนี่ยมันจะอยู่ใน structure foundation นะครับ ผมจะไม่ใช้ floor ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราซ่อนเนี่ยมันจะไปทับซ้อนกับงานสถาปัตย์นะ ผมอยากให้มันแยกเป็นหมดนะครับ เราไปที่ slab นะครับ แล้วก็ จะโชว์ตัวหนึ่งก็คือเรื่อง stair นะครับ ก็คือตัวบันไดนะครับ โอเค ดังนั้นเดี๋ยวเราจะโชว์ตัวโมเดลแค่ 3 อย่างนี้นะครับ เราจะไปปรับกันนะครับ เราก็พิมพ์ VV ครับ ขอไปปรับสัญลักษณ์ก่อนนะครับ ก็คือ 1 เราจะ เอารูปด้าน มุมมองรูปด้านออกนะครับ สัญลักษณ์รูปด้านออก apply นะครับ รูปตัดนะครับ แนวตัด เอารูปสัญลักษณ์แนวตัดออก apply โอเค เนี่ย apply แล้วนะครับ คราวนี้เราจะไปปรับโมเดลครับ เหมือนเดิมเราลองไปเลือก all นะครับ ติ๊กออกให้หมดเลยครับ เราก็ไปโหมด structure นะครับ พิมพ์ H ครับ ติ๊กอะไรถ้าช่องแล้วพิมพ์ H นะ มันก็จะไปตาม alphabet ก็คือไล่ไปตาม H นะครับ เราอยากโชว์ stair ครับ เราอยากโชว์ structure foundation ครับ เราอยากโชว์ structure column ครับ apply ครับ โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะไปตามนี้นะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะปรับนะครับ ก็คือ ตัวบันไดเนี่ยบางทีจะเห็นงาน finishing นะ จะเป็นงานสถาปัตย์นะ มันก็จะมีต้องไปปรับละเอียดของมันเพิ่มครับ ก็ในโหมด stair นะครับ ก็คือมาติ๊กบวกด้านหน้า ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหน ผมขออนุญาตแตะอันนี้ผมพอดีนานๆจับทีนะ ก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหน น่าจะเป็น noise line noising line เนี่ยผมน่าจะเอาออกนะครับ เพราะว่าลายมันลานตานะครับ outline มันคืออะไรขอลองปรับดูนะโอ้ outline นี้ต้องใช้นะ มันคืออาณาเขตของตัวเส้นนะ riser line เดี๋ยวนะ โทษนะ riser line ต้องใช้นะอ๋อโอเค นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้ติ๊กออกครับ รูปแบบงานสถาปัตย์ไอตัว finishing เนี่ยไอตัวนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นงานสถาปัตย์ที่เป็นลูกขั้นกับลูกนอนนะครับ โอเค เราติ๊กออกแล้วนะครับ มันก็จะดูโล่งตามากขึ้นนะครับ ขอติ๊กเข้ามาใหม่อีกทีนึงครับแต่ไม่สังเกตให้สังเกตตัวบันไดนะครับแป๊บมันจะมี pattern ของลายกระเบื้องอะไรพวกนี้นะครับเราติ๊กออกปุ๊บมันก็วัสดุปิดผิวมันก็จะถูกติ๊กออกครับ โอเคนะเราก็แต่งตัวบันไดเรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็คือจะทำตัวพื้นนะครับ ตัวพื้นเนี่ยปกติเนี่ย ผมจะตั้งให้ เดี๋ยวย่อมันกลับมาเดิม structure foundation นะครับ ตัวเนี้ยปกติถ้าเวลาผมตั้งนะครับ ผมจะตั้งให้มันโปร่งแสงนะ คือมันยังคงอยู่นะครับ เพราะถ้าเกิดมันไม่อยู่เนี่ยเราใส่สัญลักษณ์พื้นเนี่ย เราจะใส่แบบเป็นแท็กนะครับ เราไม่ใช่พิมพ์ทีละตัวทีละตัวนะครับ เราจะใส่แท็ก ใส่แท็กเราแค่ไปจิ้มวางจิ้มวางจิ้มวางนะครับ พอมันจิ้มวางงี้เนี่ย บางทีมันต้องมีชิ้นงาน 3D เนี่ยของตัวพื้นยังคงอยู่นะครับ วิธีการก็คือผมจะใช้วิธีให้มันโปร่งแสงนะครับ ก็คือ structure foundation นะครับ เราไปที่ transparent ตรงนี้นะครับ ให้มันโปร่งแสงแบบ 100% เลยครับ และ apply นะครับ เราจะเห็นคานนะครับ เห็นคานแต่คราวนี้เนี่ย เนื่องจากว่าตอนสร้างโมเดลชุดที่ผมเคยอัดคลิปไว้นะครับ ผมจะสร้างแผ่นพื้นทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ พอสร้างแผ่นพื้นเนี่ยมันจะเห็นรูปแผ่นพื้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำฟิลเตอร์เพิ่มนะครับ เราไปทำฟิลเตอร์เพิ่ม แต่ก่อนที่จะไปฟิลเตอร์ขอปรับตัวอื่นก่อนครับ ขอปรับตัวอื่น มีตัวอื่นอะไรอีกไหมที่ต้องปรับนะครับ เบื้องต้นผมคิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอโอเคออกไปก่อนเพื่อไปดูรายละเอียดมันเพิ่มครับ อันนี้ขอติ๊กมันนิดนึงเป็นแผ่น PH นะครับแผ่น PH เอ๊ะมันเห็นคานไม่ครบหรือว่ายังไง แต่มันเห็นตัวฐานรากด้วย เดี๋ยวขออนุญาตไปดู 3D นิดนึงขอไปแตะมันหน่อย ทำไมมันไม่เห็นคานไม่ครบ เอามาเห็นคานไม่ครบ structure frame อ๋อ รู้ละ เมื่อกี้ผมน่าจะ ลืมไปเปิด structure framing ด้วยนะครับ เราต้องไปเปิด structure framing โอเค ว่าทำไมแนวคานถึงไม่เห็นนะ โอเค structure framing มาแล้วครับ โอเค อันนี้มาปรับเพิ่มเติมนะครับ ก็คือผมจะขออนุญาตปรับมุมมองทั้งหมดก่อน แล้วค่อยไปปรับฟิลเตอร์นะครับ โอเค คราวนี้เราปรับมุมมองเพิ่มก็คือเหมือนกันครับ ก็คือว่าตอนเนี้ยตัว คานเนี่ย มันจะเห็นมี texture นะครับ มี texture ของ pattern concrete นะครับ เราอยากไปซ่อนมันครับ ก็ไปที่ structure framing นะครับ แล้วก็ pattern นะครับ มากด O ได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ visible มันครับ apply ครับ ตัว symbol มันก็จะหายไปนะครับ ส่วนฐานรากเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปซ่อนมันนะครับ แล้วก็ตอนชิ้นงานที่เราทำเนี่ย มันจะมีเสา N นะครับ มันมีเสา N แล้วก็ปรับมุมมองว่าความสวยงามอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ ตัวเสาเหมือนกันนะครับ เราจะปรับเสาเหมือนกับ แปลนฐานรากที่เราเคยปรับรอบที่แล้วนะครับ ก็พิมพ์ VV ครับ เราไปที่ structure column ครับ เราปรับลายนะครับ ให้เป็น 5 นะครับ เราปรับ pattern cut ในโหมด cut นะครับ โหมด cut ก็คือที่ถูกตัดนะครับ แล้วก็ fill เราปรับสีนะครับ โอเค apply เราจะดูภาพดูแปลน ดู สวยงามขึ้นนะครับ ดูง่ายขึ้น โอเค ปรับมุมมองเบื้องต้นเนี่ย เรา ปรับแล้วนะครับ คราวนี้เราจะไปฟิลเตอร์มาครับ พิมพ์ VV เหมือนเดิมครับ เราไปที่ฟิลเตอร์ครับ เราจะปรับอะไรบ้างนะครับ 1 เราจะเอาฐานรากออก 2 เราจะเอาไอ้แผ่นพื้นนี้ออกนะครับ 3 เราจะปรับสี พวกคาน นะครับอ๋อ เราจะเอาเสาเอ็นทับหลังออกด้วยนะ อันนี้กองง่ายๆ ไอ้พวกที่เป็นคานทั้งหมดอะ structure framing นะ เราสร้าง คำสั่งที่เป็นคาน แผ่นพื้นจำได้ว่าน่าจะใช้ตอนนั้นผมน่าจะใช้เป็น structure framing เหมือนกันเดี๋ยวขอทดลองดูนะครับ กับเสาเอ็นทับหลังเนี่ยเราเป็น structure framing เราก็ไปเลือก อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ที่ไม่มีตัว B อะไรประมาณอย่างนั้นเราก็จะกรองมันออกทั้งหมดนะครับเราจะมาทำทีละเรื่องนะครับหนึ่งก็คือ ตรง structure foundation นะครับแต่ว่า structure foundation เนี่ยอย่าลืมว่า เราไม่เอาฐานรากแต่เรายังอยากเก็บพื้นทั่วไปไว้นะครับ อันนี้เป็นข้อแม้ที่เราคิดไว้ก่อนนะครับก่อนเราจะเริ่มทำอะไรเราต้องวางข้อแม้ให้เราให้ชัดเจนนะครับ คราวนี้เราไปสร้าง ข้อมูลการกรองเพิ่มเติมครับไป edit and new ครับ footing มีแล้วนะคือถ้าเกิดใครอยากดึงเข้าไปแล้วก็ลบทีละตัวก็ได้แล้วแต่นะก็ แต่มันไม่ใช่ผม <laughs> ผมชอบอะไรที่แบบขั้นตอนเดียวลงอะไรที่ไม่เยอะไม่รกมากนะ แต่ว่ามันจำเป็นนะ เราไปที่ไม่ใช่ฐานรากก็ได้ครับ อาจจะไปที่ create มันนะครับเราก็ rename มันนะครับ rename มันให้เป็น ฐานรากนะครับ แล้วก็ ไอตัวนี้นะครับ จาก do not contain นะครับก็เป็น constant นะครับ ที่มี f apply นะครับอันนี้เราจะเอาไว้ใช้ปิด ตัวฐานรากทั้งหมดนะครับ เอาไปตัวที่2นะครับที่เราจะทำก็คือ พื้นนะครับ พื้นที่มันเป็น PH นะครับ ก็คือตัวไปที่เป็นแผ่นคือตอนทำผมทำโมเดลเนี่ยผมจะมีทำ2ตัวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ออกไปดูมันนิดนึงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปดูมันนิดนึง อันนี้แผ่น PH นะครับแล้วก็เวลาทำเป็นชิ้นเนี่ยจะเป็น PH ธรรมดานะครับ ก็พิมพ์ VB ใหม่ครับเราไปที่ฟิลเตอร์นะครับไปสร้างข้อมูลการกรองใหม่ครับ อาจจะใช้ฐานรากนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ใน structure foundation เหมือนกันเราไปที่ create มันนะครับ rename มันก่อนนะครับ นี่นะมันก็ อาจจะเป็น PH ง่ายๆเข้าใจง่ายๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ type name เหมือนเดิมเพราะเราตั้งชื่อมันตามนั้นอยู่แล้วอันนี้ให้เป็น equal ครับแล้วก็เป็น PH ครับ add เข้ามาก่อนมากรองนะครับเราอะไรที่เป็นฐานรากทั้งหมดนะครับเราจะซ่อนมันแล้วก็ตรงแผ่น PS นะครับเราจะซ่อนมันนะครับ โอเค นะครับ ติ๊ก visible นะครับตรงนี้นะครับ apply มันจะออก A A อ๋อโอเค อันนี้ขออนุญาตไปแก้ไข PS นิดนึงครับ เดี๋ยวอันนี้ขอ rename นิดนึงต้องเป็นแผ่น PH นะครับลืมไปชื่อมันเป็นแผ่น PH อันนี้ rename ตรงนี้ก่อนเราจะได้เข้าใจง่ายๆแผ่น PH แล้วนี้ก็พิมพ์ด้วยว่าแผ่น PH นะ อันนี้ต้องอยู่ที่ท่านตั้งชื่อเลยนะครับ ชื่อมันต้องเหมือนกันนะครับ ชื่อเพี้ยนกันจู่ๆท่านตั้งฟิลเตอร์ชื่อนี้นะครับ แล้วจู่ๆท่านไป rename ตัวชิ้นงานตัว type name นะครับ มันการกรองพวกนี้เนี่ย ก็จะไม่ถูกซ่อนนะครับ ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ เนี่ยพอเราเปลี่ยนชื่อถูกต้องนะครับ มันก็ถูกซ่อนครับ เรามาเปิดดูแผ่น PS ใหม่นะครับ ก็ที่ visible นะครับ ติ๊กเอาใหม่ทีนึงครับ apply ครับมันก็ถูกเรียกเข้ามานะครับเราอยากซ่อนมันเราก็ติ๊กออก ติ๊ก visible ออก แล้วก็ apply นะมันก็ถูกซ่อนนะครับ ตัวต่อไปก็คืออยากซ่อนคือซ่อนเสา N นะครับ เสา N เดี๋ยวต้องขออนุญาตดูชื่อนิดนึง แต่ว่าผมจำไม่ผิดว่าผมตั้งชื่อว่าเสา N ทับหลังโอเค ก็ง่ายๆนะครับ เราจะไปซ่อนมันอะไร structure foundation ที่อะไรที่ไม่ใช่ ที่ไม่มีตัว B นะ พิมพ์ VB แล้วไปที่ filter ครับ edit and new นะครับ โหมด structure framing เรายังไม่เคยสร้างนะครับ แล้วก็ไปที่ new ก็ได้ครับ new แล้วก็เสา N ทับหลัง โอเค เรามาเลือกโหมด category มันนะเป็น structure framing ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราไปที่ type name นะครับ type name แล้วก็ไปที่ do not contain ครับ เราก็ไปที่ตัวนี้นะครับ อะไรก็ได้ที่ไม่มีตัว B นะครับ ปั๊บ โอเค เรา add เข้ามาส่วนทับหลังนะครับ เรากดตัวนี้ออกครับ apply นะครับ ก็คือความหมายเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือในโหมด structure framing นะครับ อะไรที่ไม่มีตัว B เนี่ย เราจะให้มันซ่อนทั้งหมดนะครับ เราจะกรองมันนะครับ นี่ก็กรองมันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะสร้างสีนะครับ สีแต่ละตัวนะครับ สีแต่ละตัว สร้างสีตัวของตัวคานแต่ละตัว อันนี้มันเป็น B1 B2 B3 B4 นะ ไม่รู้ถึง B เท่าไหร่ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะทำถึงสัก B10 ก่อนดีกว่านะครับเผื่อไปเลยนะครับ ก็พิมพ์เราอยากทำให้มันเป็นสีนะครับ พิมพ์ BV ครับ ไปที่ฟิลเตอร์ครับ เหมือนเดิมครับ Edit and New เราอาจจะใช้ตัว เสาเอ็นทับหลังนะครับ มา duplicate มันนะครับ rename นะครับก็เป็น B1 นะครับ B1 แล้วก็ type name เหมือนเดิมครับไอ้ตัวนี้เป็น equal แล้วก็นี่เป็น B1 นะครับ B1 apply ครับ แล้วก็ B1 เป็น duplicate มันนะครับ เป็น B2 B3 เนี่ยเราตั้งไว้ก่อนนะ อันนี้เป็น4แล้วนะ เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9เป็น10ในตรงฟิลเตอร์อาจจะเยอะนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเกิดเราจะมีหลายๆมุมมองเราอยากทำอะไรให้มัน ซับซ้อนนะเนื่องจากเราปรับหลายวิวนะครับ <coughs> แล้วก็สิ่งที่เราต้องการปรับเนี่ยมันเป็นเฉพาะตัวนะ ขนาดต้องเสียเวลาตรงนี้นิดนึง อันนี้เป็น rename เป็น B2 นะครับเราก็มาเปลี่ยนนี้เป็น B2 อุ้ย edit new นะครับ แล้วก็ rename อันนี้ B3 B3 อันนี้เป็น B3 B3 apply อันนี้ rename B4 A B 4 apply B5 B5 apply B6 B6 B7 B8 B8 B9 B9 B10 B10 นะ คือถ้าเกิดเราสร้างโมเดลในไฟล์นี้นะเนื่องจากว่าผมลิงก์มันเข้ามานะครับ พอลิงก์เข้ามาเนี่ยในโหมดพวกนี้มันจะไม่ขึ้นรายการ แต่ถ้าเกิดเราสร้าง family คานนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในเราไปสร้างในโหมดนั้นนะครับ เวลาเลือกโหมด type name แล้วเป็น equal นะมันจะมีรายการ ตามโมเดลตามชิ้นโมเดลที่เราสร้าง family ไว้นะแต่ว่าไอ้เคสนี้เนื่องจากว่าผมไปลิงก์เข้ามานะเลยมันไม่มีชื่อคานพวกนี้นะครับเลยเราต้องปรับนะ ซึ่ง B1 B2 อะไรพวกเนี้ยบางท่านเนี่ยบางชั้น 1 อาจจะเป็น GB นะชั้น 2 อาจจะเป็น B อันนี้ก็แล้วแต่ท่านต้องเตรียมไว้นะครับ เตรียม พวกฟิลเตอร์นี้ไว้ ถ้าเกิดเราอยากปรับเป็น View Template ให้มันสมบูรณ์นะครับ โอเค เราก็มาเพิ่ม ตัว ฟิลเตอร์ของงานคานแต่ละเบอร์ไว้เรียบร้อยนะครับ Apply ครับแล้วโอเคครับเราก็ดึงเข้ามาครับ ผมก็ไม่รู้ว่า มันถึงเบอร์ไหนนะครับ ก็ ผมก็ดึงเข้ามา B1 ถึง B10 แล้วกันนะครับดึงเข้ามาแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ B1 เราอยากให้สีอะไร นะครับ เราก็มาดูการกรองนะครับ ผมขออนุญาตสีเข้มๆไม่ปรับ พาสเทลก่อนนะ เพราะว่าเมื่อปรับพาสเทลมันต้องเสียเวลาเลือกเพิ่มนะครับ ก็ ก็แล้วแต่เราเลือกครับ สีเขียวเลย ใครอยากได้สีอะไรก็ไปปรับเลือกสีเอาเองนะครับ อันนี้ผมก็ลองปรับให้เป็นแนวทางเท่านั้นก่อนครับผม โอเค เอ๊ะทำไมนี้ไม่โชว์นะ ขอแตะมันนิดนึง อ๋อ นี่ BCA ถ้าเกิดท่านอยากให้มันเป็นสีก็ไปปรับสร้างฟิลเตอร์ BCA เพิ่มนะครับผม โอเค หรือใช้ BC แล้วก็ให้มันมีสัญลักษณ์แฮชอะไรก็ได้ แล้วแต่มันจะได้แยกง่ายเป็น BC BCA อย่างนั้นนะ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองไปที่พื้นชั้น2นะครับ แปลนคานพื้นชั้น2นะครับ โอเค ตอนนี้มันเป็นมุมมองนี้นะครับ เราจะไปสร้าง View Template ของงานแปลนคานและพื้นโครงสร้างนะครับ ก็ไปที่ Property นะครับ Entity Data นะครับ View Template ครับ กด None ครับ ตอนนี้เราอยากจะเอาแปลนคานพื้นชั้น1เนี่ยมาเป็น View Template มาตรฐานนะครับ ก็ไปที่ Show View ครับ ไปเลือกแปลนคานคอดินพื้นชั้น1นะครับ Decorate เลือกปุ๊บนะครับ เราไปกด Decorate ตรงนี้ครับ ก็คือ STU ก็แล้วแต่ตั้งชื่อนะครับ ก็ B แล้วแต่ตั้งชื่อจะพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วแต่เอาง่ายเอาพิมพ์แล้วเราเข้าใจก็โอเค แล้ว apply ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เราก็จัด View Template แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ ก็เซฟนะครับ ถ้าเกิดมีอันนี้ลองไปปัดจัดแปลนคานหลังคาดูนะครับ คานหลังคา พิมพ์ VV ครับ อ๋อไม่ใช่ VV โทษที อันนี้มึนนิดนึงครับ อ๋อหน่อย เราไปที่เนี่ย property entity data นะครับ แล้วก็ View Template เราไปนั้นครับ แล้วก็ไปที่แปลน beam structure beam plan นะ apply ไอ้ตรงนี้มันชื่อ RB นะครับ เป็น RB คานหลังคาเลยมันไม่มี ตัว <coughs> ฟิลเตอร์สีให้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้มันมีสีก็ไปสร้าง ไปสร้างฟิลเตอร์เพิ่มนะครับไปสร้างฟิลเตอร์เพิ่มแล้วก็ไปเลือกสีเอานะครับโอเคนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเราไม่มี View Template นะครับเราก็ต้องมานั่งปรับทีละอันทีละอันทีละหน้าทีละหน้านะมันก็เสียเวลาเยอะนะนี่ถ้าเกิดเรามีหลายชั้นนะครับเราแค่ปรับวิว หนึ่งแปลนเราทำปรับ View Template เรามี View Template ตั้งไว้โอ้มัน ประหยัดเวลาได้เป็นชั่วโมงนะครับเป็นปรับเวลาได้ค่อนข้างเยอะนะ โอเคไอ้รูตรงนี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า คำสั่ง ตัว family ของ floor drain มันให้เจาะพื้นนะเลยมันก็เป็นรูป รูของ floor drain ด้วยนะครับ ในการทำงานจริงนะ ในการถ้าเกิดทำ shop drawing ไอ้เคสอย่างเงี้ยจะดีมากเลยนะเพราะมันจะเห็นชัดว่า โดนเหล็กไม่โดนเหล็กหรือว่ามันจะอะไรเงี้ยมันจะได้แบบไปหลบหลีกอะไรกันได้นะแต่ปกติเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยเราต้องเซตตำแหน่งไว้ก่อนแล้วก็เหล็กโครงสร้างมาหลบหลีกอีกทีแล้วก็หรือจะมาเสริมกันร้าวจะมาเสริมอะไรเนี่ยก็อีกเรื่องนะครับผม โอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาชมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับเราก็รอไปติดตามกัน EP หน้าครับผม